วิทยุพกพาขนาดเล็กนะครับไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็มีเสาอากาศมาให้ด้วยนะครับเทียบให้ดูกับขวามือผมนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้คุณภาพเสียงของเขาไม่เล็กเลยนะครับ ตัวสวิตช์ของเขานะครับก็จะอยู่ที่ selector เลือกตัวนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าเราจะเลือก เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ็ม พี สาม นะครับตัวนี้พิเศษเชื่อมต่อบลูทูธกับมือถือได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิด เอฟ เอ็ม ให้ฟังดูนะครับ เรายืดเสาอากาศออกมานะครับแล้วก็เราก็เราก็สามารถจูนตรงนี้ได้เลยนะครับ ติดหลายติดหลายช่องอยู่นะครับแต่ถ้าจะให้ติดให้ดีก็แนะนำให้หาสายไฟมาต่อกับตัวเสาอากาศของเขาเพื่อที่จะรับสัญญาณได้ดีกว่านี้นะครับในกล่องเขาจะมีสายชาร์จมาให้นะครับแบตเตอรี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่แบบชาร์จได้นะครับส่วนตรงนี้ของเขาจะเป็นช่องชาร์จนะครับอันนี้จะเป็นสวิตช์สำหรับเปิดปิดไฟนะครับ เป็นไฟจ่ายก็ได้เป็นวิทยุก็ได้นะครับส่วน volume เปิดปิดเสียงก็จะอยู่ส่วนนี้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น tuner นะครับจะมีสเกลบอกคลื่นให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าเราจะชอบฟังคลื่นไหนที่เราชอบนะครับก็สามารถเลื่อนหาได้เลยนะครับส่วน เอ็ม พี สาม ก็สามารถเล่นได้นะครับเป็นช่องเสียบ เอส ดี card นะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับตัวนี้น่ารักมากนะครับมีสองสีให้เลือกกดดูราคาและกดสั่งซื้อได้เลยครับในตะกร้าด้านล่าง